เอาล่ะครับก็สวัสดีกับท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็จะมาไกด์กิจกรรมค้นหาดวงดาวกันเช่นเคยและวันนี้ก็เป็นวันที่ห้าแล้วนะครับผมสำหรับใครที่ชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยสำหรับวันนี้จะเป็นยังไงเนี่ยก็ไปดูกันได้เลยครับโอเคขั้นแรกเนี่ยให้เราวาร์ปมาที่ตรงนี้ ตามตามแผนที่มาได้เลย หลังจากวาร์ปมาตรงนี้เสร็จเนี่ยก็เดินตามผมมาเรื่อยๆได้เลยนะครับโอเคให้เราโดดลงมาข้างล่างเราจะเห็น โอเอซิส แถวนี้ ให้เราโหนสลิงตามผมมาได้เลยนะหลังจากโหนสลิงมาสักพักเนี่ยเราก็จะเห็นแสงวาบๆที่อยู่ตรงนี้ ให้เราเดินเข้าไป ใกล้ๆได้เลย
Visibility is excellent. If we head to higher ground, we can do a full recon of enemy activity in the area.
โอเคหลังจากนั้นเราก็จัดการได้เลยครับ
Dreamwork! To the core!
หลังจากเราจัดการเสร็จหมดทุกตัวแล้วเนี่ยก็ให้เราโหนสลิงไปข้างหน้าได้เลยหลังจากโหนมาตรงนี้เสร็จเนี่ยก็จะเป็นการเสร็จสิ้นแล้วครับสำหรับวันที่ห้าสำหรับใครที่ชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็คงต้องลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย